สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับนกนะครับนกต่อนะครับ สองตัวหน้านี่คือคู่อ่างนะครับ สองตัวหน้าคู่อ่าง ตัวที่ผ้าสีม่วงก็อ่างหลายคำหน่อยนะครับ ถ้าดูไม่มีผ้าคลุม มีคู่อ่างแต่ไม่เยอะนะครับ 2-3 คำ ตัวหลังนะครับเสียงเล็กครับเสียงหวานนะครับ ฟังเสียงครูครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ คู่อ่างครับผ้าสีม่วงครับตัวหน้าก็ผ้าสีม่วงไม่มีผ้าคลุมก็เป็นนกคู่อ่างนะครับ ตอนเช้าก็ตอนนี้ก็มีนกขันสนั่นหวั่นไหวนะครับที่บ้านผมนะครับ พี่น้อง FC ที่สนใจอยากจะได้นกต่อนะครับ นี่ครับชมเลยนะครับ ได้นกต่อไว้ในสังกัดไว้ในครอบครองนะครับ ทางเรา ทางจักรพงศ์ก็จะ หาคัดสรรนกดีๆนกหมานๆนะครับให้ FC นะครับ นี่ครับชมครับ สำหรับ FC ที่สั่งนกไปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจ แล้วก็ ที่รอส่งวันนี้ก็จะส่งนะครับ วันนี้ ก็จะเริ่มทยอยส่งแล้ว นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับป๋าที่อยู่ภาคใต้นะครับสั่งหลิ่วตันเล็บขาวนะครับหลิ่ว ตัน ป่าเล็บขาว ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่ น้องที่อยู่ ราชบุรีนะครับ FC ครับสั่งทั้งพะเนียดสั่งทั้งนกนะครับขอขอบพระคุณมาก ด้วยใจรักจริงๆครับ ไม่มีปัญหานะครับแก ใจเกินร้อย โอนรีบโอนมาเลย ไม่มีปัญหาเราก็จัดของดีให้นะครับ เราจัดของดีให้ เป็น3 กุก ที่ รับไปนะครับ สำหรับพี่น้องที่ อยู่ต่างประเทศนะครับที่สั่งของสั่งนกนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยว มีเวลาใกล้แล้วครับเดี๋ยวผมจะ เดินทางไปส่งให้นะครับ ผมจะไปทางสาย ขอนแก่นนะครับ FC นะครับสายขอนแก่นใคร ที่อยู่ ใกล้ทางนะครับ สายขอนแก่นผมจะไปนี่แถวชัยภูมิออกไปนี่ครับ ชัยภูมิ ขอนแก่นนะครับใครอยู่ใกล้นะครับ FC ทักมาเลยนะครับ จะได้ติดไปด้วย จะได้ติดไปชอบแบบไหนชอบตัวไหน สั่งมาได้เลยนะครับ ตอนนี้นกตอนเช้ากำลังขันนะครับ ผมเอามาตั้งให้ดู แล้วก็ ขันไปเรื่อยๆนะครับอยู่ข้างบนนะครับพวกอยู่ข้างล่างก็หยุด แล้วเดี๋ยวผมจะ หา เปลี่ยนเอาตัวใหม่มาให้ดูนะครับ นกต่อทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ก็นกต่อเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นกต่อ ผมว่าจะไปให้ป๋าเลนะครับตัวนี้ครับ จะไปให้ป๋าเลภูเรือนะครับ ทีนี้ไปไหนก็ขันนะครับ แก รับกับผมไปตัวหนึ่งแล้วจะเอาเพิ่มอีกนะครับ นู่นครับ เอาลงมาข้างล่างไม่ จะขันหรือเปล่านี่ มีอยู่ครับมีจะเอาอยู่ครับ หรือว่าจะเป็นนกต่อดินนะครับผมก็เข้ามาในสังกัดนะครับ เป็นลูกนก นี่ครับ นกต่อดินนะครับ เนี่ย ใส่ถาดมาเลย ไปเอาเข้ามาในสังกัด ครับ เสียวินนะครับ ก็ สวยงาม หล่อเหลาเอาการพอได้อยู่ครับ พี่น้องทั้งสปป.ลาวเด้อ ไปไกลกันก็ซ้ำอยู่ใกล้นะครับ คันขึ้นฮอดกันก็ เบิ่งคลิปของจักรพงศ์นะครับ จักรพงศ์ขอบพระคุณพี่น้องชาวสปป.ลาวที่ เบิ่งคลิปและกด Subscribe กด แชร์เบิ่งคลิปมื้อนี้ว่าสิไปต่อนกครับมื้อนี้ หลังจาก ถ่ายคลิปนี้แล้วว่าสิไปต่อนกครับสิลงให้เบิ่งอีกว่าสิเป็นจังไดสิมาชวนอาจารย์ล่า ไปต่อนก เขานะครับ จักสิไปหม่องใดบุ เดี๋ยวอาจารย์ล่าว่าสิพาไปหม่องใหม่ๆ หม่องเก่าก็นกมันเซ็งแล้วครับไปก็ได้อยู่หรอกครับแต่ว่ามันเซ็ง ไปสิไปเอาหลิ่วตัน เสียงหน่อย เสียงหน่อยตัวนั้นโอ้โหมื้อนั้นผมไป ว่า5 โมงครับ5:30ค่อยได้ยินเสียง คิดเบิ่งครับมันเก๋าขนาดใด5:30ได้ยินเสียงเพราะว่า ตอนเช้าเลย บ่มีนั่นเลยครับ บ่ได้ยินเสียงเลย มันย่านผมมื้อใดบุ <laughs> ย่านจักรพงศ์ กับทีมงาน ไปแล้วโอ้โห <laughs> เงียบกิ๊บ เดี๋ยวตันเสียงหน่อยเดี๋ยวครับที่ว่าที่ไปเอากันนะครับที่ไป จัดกันมักเสียงแล้ว ครับ แต่ บ่ได้ยินเสียงเลยบาดนี้ ไปฮอด สร้างมันเถอะครับให้มันอยู่ป่านั่นแหละโอ้เฮ็ดจังไดของอยู่ป่าเนาะสิไป เอา มาก็เอาบ่ได้ถ้าบ่ถึงโอกาสถ้าบ่ถึงเวลาครับต้องทำใจ แต่ถึงโอกาสถึงเวลาจังไดก็เสร็จ บ่ต้องห่วง ขึ้นจัดๆนกเฮาขึ้นจัดๆนกป่าขึ้นจัดๆก็โอเคครับได้ เฮาต้องใจเย็นๆครับ นกหนูปูปีกโอ้ปูปีกบ่มีเนาะสร้างบ้าแท้ ปูปีกนี่บ่เคยเห็นจักเที่ยเห็นแต่นกกับหนู <laughs> ปูปีก จักรพงศ์ก็บ่เคยเห็น <laughs> สำหรับ พี่น้อง น้องๆที่อยู่ทางสายอุดรขอนแก่นนะครับอย่าลืม จักรพงศ์สิ มี การเดินทางนะครับเดินทางไปธุระ แล้วก็ที่เอานกไปให้นำผู้ใด อยากได้ ก็ทักมานะครับผู้ใดอยากได้ ทีมงานเฮาสายอีสาน ผมจะไปผมมีธุระ แล้วก็สิ แวะเอาไปให้ครับนัดกันหม่องใดก็นัดมานะครับ <coughs> นกกระขันกำลังคึกเลยครับมื้อนี้ ครับอันนี้ สาย ลูกผสมครับนี่ไปได้มาเมื่อก้อนเนี่ยครับ ลูกผสม25ครับ ขันเป็นนกอันนั้นบ่มีสะดุดครับตัวนี้ บ่มีสะดุด มื้อนี้ว่าสิเอาไปล่องต่อเบิ่งอยู่นี่ มันสิเป็นจั่งใดบุไปป่าเป็นจั่งใดบุ ไปล่องต่อเบิ่งครับ บังคับนกมื้อนี้ เข้าค่ายมาเยอะครับเพิ่มขึ้นอีกเยอะ จัดเข้าค่ายมาอีกเยอะเลยครับ เป็น10นะครับ แต่มาถึงบ้านก็ยังไม่ขันนะครับจะเล่าให้ฟัง ขนาดอยู่ใกล้ๆนะครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆยังไม่ขันเลย ขยับมาขยับที่หน่อยเดียวนะครับสำหรับ FC คนหนุ่มหรือ ที่เล่นใหม่นะครับ นี่ครับขนาดขยับมาแค่ ไม่ถึง100 โลนะครับ ก็ไม่ขันช็อตไปนะครับอยู่บ้านเขาได้ขันดีเหลือเกิน เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสภาพนกเลยปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพและหนึ่ง เจ้าของนะครับเปลี่ยนสองเปลี่ยนที่นะครับสาม เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำ สี่เปลี่ยนอากาศครับ มาแล้วไม่ใช่บ้านกูเนี่ยกูเคยอยู่แบบนี้ แล้วก็ทำไม มาเป็นแบบนี้เปลี่ยนกรงใหม่นะครับเปลี่ยนบ้านใหม่นะครับก็เป็นไปได้ที่ทำให้นกเราไม่ขันนะครับลองให้เข้าสภาพก่อนครับ เข้าสภาพก่อนยังไงก็ขันครับ นกมันขันครับไม่ใช่นกใบ ขันแน่นอนนะครับต้องทำใจเราต้องรู้ ว่า ศาสตร์มันเป็นยังไงว่านกเนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับเข้าใจ ในสภาพชีวิตของเขา เรา ใจร้อนก็ไม่ได้ บังคับก็ไม่ได้นะครับ ครับตอนนั้นกำลัง จัดมาใหม่นะครับเฉลย10-20 ตัวเลยครับเนี่ย กรงที่ใกล้ๆพะเนียดนะครับ เลยกรงยาวไปนะครับ เนี่ยครับลงคอนอย่างเดียว นะครับขึ้นจัดเลยครับ ใครจะรับอุปการะก็ ทักมาได้เลยนะครับ เสียงเล็กไปหากลางนะครับ ลงคอนเลย ครับ นี่ครับ ไม่ต้อง สงสัยนะครับได้ยินเสียงเลย ไม่ต้องห่วงว่า ไม่ขันอันนี้ขันแน่นอนนะครับ มี หลิ่วตันมี คู่อ่างนะครับนก เด็ดๆคู่อ่าง นี่ครับตัวนี้ก็คู่อ่างนะครับ 3-4 คำ2-3 คำตัวนี้ตรงนั้นเยอะหน่อยครับ ตัวนั้นตัวด้านในนะครับ คู่อ่าง ตัวนี้สายดิน นะครับ ได้มา สดๆร้อนๆนะครับสายดิน แล้วก็ตัวนั้นเจ้าเสียงหวานนะครับนกต่อผมนะครับ คงไม่มีคนชอบกว่าผมหรอกเสียงเล็กๆครับ แต่เล้าใจนะครับเล็กแต่เล้าใจ นี่ตัวนี้ก็ ตัวใหญ่ยาวนะครับเป็นนกสายภูเขานะครับสายเขาสูง เดี๋ยวจะไปจัดให้ป๋าเลนะครับ ป๋าเลรอก่อนนะครับไม่ต้อง เลภูเรือนะครับ รอก่อนเดี๋ยวผมจัดเด็ดๆไปให้นะครับ เป็นคนดีมีน้ำใจนะครับป๋าเลนะครับลูกค้าครับ FC คน มีน้ำใจมากผมไปนี่โอ้โหผมซาบซึ้งแกเลย มีอะไรพี่มีแต่ให้ มีอะไรขนมาให้นะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับป๋าเลนะครับ ยังไงเราก็ต้องเจอกันอีกนะครับสำหรับเรื่องที่เราคุยกันไว้พี่ได้แน่นอนนะครับผมจัดให้ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะคุยแล้วก็ให้ดูนกเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะจัดการต่อนกให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ